สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวของชาวไร่ชาวนาเนาะ วันนี้พ่อควานจะพาแม่ๆไปเยี่ยมพ่อพลายบัวเงินนะครับ ไม่ได้ไปเยี่ยมหลายวันแล้วนะครับ เราจะไปดูว่า เตรียมอุปกรณ์ลงช้างถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวพาแม่ๆไปดูนะครับแม่ๆก็มา ดูกับพ่อควานได้นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ บ้านพ่อพลายบัวเงินนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ป้าขนมจีนนะครับ ที่เมตตาสร้างบ้านให้กับ พ่อพลายบัวเงินได้หลบแดดหลบฝนนะครับ ในยามที่ฝนตกฟ้าร้องเนาะ ชาวช้างก็กลัวนะครับ แต่วันนี้นะครับพลายบัวเงินต้องกราบขอบพระคุณไปยังคุณแม่ป้าขนมจีนนะครับ ที่ท่านได้เมตตา สร้างบ้านให้กับพ่อพลายบัวเงินนะครับ เราก็มาเยี่ยมนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าทำถึงไหนแล้วเนาะคุณแม่พ่อควานก็ไม่ได้มาดูนานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่า ก็นี่นี่เป็นบ้านนะครับ บ้านพ่อพลายบัวเงิน อันนี้ก็คงจะเป็นเสาไม้นะครับ ที่เตรียมไว้ ได้เตรียมเตรียมของหรอบ่ กดหลุมมือใด
คนผมก็ วันที่ยี่สิบสองนะ
กดมือนั่นยกมือนั่นเลย
ยกที่ยี่สิบสาม
ฮะ
ยกยี่สิบสาม
ยกยี่สิบสาม กดหลุมยี่สิบสอง
เออ เพราะว่าติดงานศพอยู่ดิ
อืม วันที่ยี่ยี่ยี่สองยี่สามบ่ยี่สามนะ
ยี่สิบสาม
ยี่สามนะครับ
ขึ้นเสา
จะทำการขึ้นเสานะครับคุณแม่
ยี่สิบสองขุดหลุมพื้นที่เตรียมพื้นที่
อืมยี่ยี่สองนี่จะเตรียมพื้นที่นะครับ ก็ คือยี่สามนี่ก็จะทำการ ขุด
วิธียกเสา
เออยกเสาเลยทั้งหมดเลยหกต้นเลยบ่
ยกต้นเลย
โอ้แบ่งให้น้องมิ้นเลยเด้อต้นหนึ่งนี่ เหลือเหลือต้นหนึ่งพ่อควานว่าจะมาขอแบ่งด้วยคุณแม่ ไปใส่สุมือ
ฮะ
ไปใส่สุมือ
มือว่านปั่นเต้า เห็ดเต้า
อืม
เต้าแตกปั่นเต้า
ไหนเตายังอยู่
เต้าตีมีด
เอามาดูเตาตีมีดของพ่อควานโฮนะครับ คุณแม่ จาก เวลาว่างๆเนาะเวลาว่างนะครับ ที่พาน้องช้างตัดหญ้าตัดอะไรเสร็จ ควานโฮก็จะรับจ้างตีมีดตีขอ นะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ นี่ดูเตาดูเตาเตาเตาตีมีดบ่จังสิ
เตาเตาตีมีด
เอาย่ำนั่นเฮ็ดจังไดใดโอ้
อันนี้มันจะมีหูลมออกมานี่
เออ
นี่ก็ใส่ทานมานี่
โอ้ใส่ทานได้ห้าล่มเอาเป่าตัวใดเฮาต้องสิใส่ได้บ่
ใส่ได้เป่าลม
ติ
บูเวอร์เป่าลม
ขี้ดินหรือหยังนี่
ดินดินโพน
คือบ่เอาดินเหนียวเอาปูนบ่ดีดิ
ปุ่นมันดีอยู่แต่หากว่าเวลานั้น
มันแตก
มันแตกแตกเข้าต้องปะยาก
ติ
ดินบ่ได้ดินมันแตกเข้ากับปะดินโตได้เรื่อยๆ
อืม
ใส่ปูนมันเสี่ยงสิระเบิด
โอ้มันอันน้ำหินเนาะ
อืมเสียงระเบิด
มันระเบิด
เตาตีมีด
เตาตีมีด ก็เป็นอาชีพเสริมคุณแม่เล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะหรอกนะครับก็ดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะอืม
เยอะหรอก อาจจะเฉย
เพราะว่าเราเป็นน้องช้างที่ตกงานนะครับ วันไหนที่มีแม่แม่เมตตาน้องก็ถือว่าได้ทานนะครับ แต่ถ้า ช่วงที่ช่วงหน้าแล้งนี่หายากยากเนาะ
ยากครับ
อืมมันก็ต้อง เราก็ต้องวิ่งหาซื้อครับ คุณแม่ ก็เลยทำให้พ่อควานโฮนี่ก็
ต้องหาอาชีพเสริม
รับจ้างที่จะตีมีดหาอาชีพเสริมนี่ก็ถือว่าดี
ครับ
ดีกว่าพ่อควานนะคุณแม่ <laughs> พ่อควานไม่มีอะไรเสริมเลย มีแต่ไปหาหมอ <laughs> ก็สามเดือนไปครั้งสำหรับพ่อควานนี่สามเดือนครั้งหนึ่งสามเดือนครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแม่พระผู้ใจดีใจบุญหลายๆท่านนะครับ ที่เมตตาเป็นต้นสับปะรด เมตตาเป็นกล้วย เป็นมันเกลียวตะเภานะครับ ให้กับทางพลายบัวเงินและน้องมิ้นนะครับ พ่อควานก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบขอบคุณในความรักความเมตตาที่คุณแม่มีให้ต่อน้องช้างนะครับ พ่อควานก็ขอบคุณนะครับ ที่ลืมไม่ได้ขอบคุณคุณแม่ป้าขนมจีนนะครับ ที่เมตตาสร้างบ้านให้กับพลายบัวเงินนะครับ ให้ได้หลบแดดหลบฝนนะครับ ก็กลัวตอนที่ฝนตกฟ้าร้องแหละคุณแม่กลัวมากนะครับ
เพราะว่า
เพราะว่ากูเวลาฟ้าลงแต่ละครั้งเนาะ
เพราะน้องอยู่ที่ต้นมะขามมันก็ใหญ่ด้วย
อืมนะครับ กลัวลงต้นมะขามหรืออะไรนี่คุณแม่นะครับ
อยู่
ก็คิดดูนะครับ
แล้วก็อยู่คนละที่ด้วยอีกคนละหมู่บ้านหนึ่งอีก
อืม แต่ได้บ้านแล้วนี่ก็สบายใจเนาะ
สบายใจครับเพราะว่าน้องก็ได้อยู่ใกล้ๆเวลานั้นครับฝนตกอะไรก็ไม่ต้องพะวงครับผม
อืมอืม
เพราะว่าในหมู่บ้านมันเคยมี สถานการณ์ช้างโดนฟ้าผ่ามาแล้ว
เออ อืมในในบ้านเราก็มี มีช้างโดนฟ้าผ่ามาแล้วนะคุณแม่นะครับเราก็กลัวที่จุดนี้นะครับ
ครับ ครับผมเพราะมันเคยมี
แต่ อืม มันก็ได้คุณ ป้าขนมจีนมาสร้างให้นี่ดีใจเลยคุณแม่ดีใจ
ดีใจครับดีใจมากๆเลยครับผม
ดีใจมากๆนะครับน้องก็จะได้หลบ หลบแดดหลบฝนเลยนะครับคุณแม่ ยังอัน ลวดเชื่อมยังซื้อมาหมดเลยนะ
ซื้อมาหมดทุกอย่างแล้ว
อ่ะ คะแนนที่คุณแม่ป้าขนมจีนมอบให้กับควานโฮครบแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะเอามามอบ ให้กับควานโฮวันวันขึ้นเสาก็ได้วะเนาะ อืมเอาวันเอาวันขึ้นเสานะครับคุณแม่วันที่ยี่สิบสามนะครับจะมาพิธีมอบ มอบคะแนนที่จากคุณแม่ป้าขนมจีนมอบให้กับ ควานโฮสร้างบ้านนะครับวันที่ยี่สิบสามพ่อควานก็จะมามอบให้นะครับให้กับแล้วก็จะมาถ่ายคลิปให้กับแม่ๆได้ดู นะครับสถานที่ตรงนี้ก็คงจะ เคลียร์นะครับวันที่ยี่สิบสองนี่ก็คงจะเคลียร์ออกให้หมดเนาะควานโฮเคลียร์เป็นต้นกล้วยต้นไรนะครับเพราะว่าหกคูณหกนี่ก็กว้างนะคุณแม่แล้วก็จะมีทั้งหมดหกต้นปะ ทำหกต้นเลยนะครับคุณแม่ทำหกต้นเลยนะครับก็คงจะได้กว้างขวาง ก็ฝนก็คงจะไม่สาดถึงเท่าไหร่หรอกคุณแม่นะครับก็คงจะดีนะครับดี ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะวันนี้พ่อควานก็กราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ เมตตาไปยังพ่อพลายบัวเงินและน้องมิ้นนะครับขอบคุณในความรักความเมตตานะครับหวังว่าแม่ๆทุกท่านนะครับจะเมตตา ช้างนะครับไม่ว่าจะพลายบัวเงินหรือน้องมิ้นหรือหลายๆเชือกนะครับ ก็ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมขอบคุณครับแม่ๆครับ